สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ยายไหมจะมาทำเมนูปลาร้าใส่ปลาทูค่ะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บๆน้ำกันค่ะพี่น้องจ๋านี่ แต่เป็นสามียายไหมเป็นคนทำนะคะ สามียายไหมก็ทำน้ำพริกปลาร้าค่ะ หรือว่าปลาร้าปลาทูเรานี่แหละค่ะ ง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปลาปลาทูเราก็ทอดเสร็จเราก็มาแกะเนื้อค่ะ แกะเนื้อปลาทูเตรียมไว้ แล้วพริกเราก็เอาไปคั่วก่อนค่ะพริกแห้งเอาไปคั่ว แล้วก็ คั่วหอมกระเทียมค่ะ เอามาตำค่ะพี่น้องจ๋านี่ เอ่อ พริกมันจะได้หอมๆค่ะ เราต้องเอาไปคั่ว คั่วพริกค่ะ จะได้หอมๆค่ะพี่น้อง ยายไหมก็เป็นคนตำค่ะ ช่วยสามีตำ เป็นลูกมือค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> งานนี้ยายไหมทำไม่เป็นค่ะ ให้สามีทำให้ ค่ะแล้วก็ตำไปก่อนค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้ที่เราเตรียมไว้ที่เราเอาไปต้มแล้วก็นำมาหั่นค่ะ
ทำอะไรก็
สามียายไหมเป็นคนทำเช่นเคยค่ะ พี่น้องจ๋า เป็นเมนูแซ่บๆค่ะ หั่นหน่อไม้ก่อนค่ะพี่น้อง เพื่อจะใส่ในปลาร้าค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็ นี่ค่ะ แล้วก็หั่นไปก่อนค่ะ เยอะค่ะ ต้องใส่หน่อไม้เยอะหน่อยค่ะ ถึงจะแซ่บค่ะพี่น้อง กินกับผักลวกผักต้ม โอ้แซ่บค่ะพี่น้องจ๋า หน่อไม้นี่พี่สาวยายไหมให้มาค่ะ นี่ เห็นไหมคะยายไหมตำไว้รอแล้วค่ะ เอาเนื้อปลาใส่ลงไปค่ะพี่น้องค่ะ ปลาทูที่เราแกะเนื้อค่ะ ใส่ลงไปตำพริกกับหอมกระเทียมละเอียดแล้ว นี่เอาเอาปลาร้าปลากระดีค่ะ เอาไปต้มค่ะ นี่น้ำปลาร้าค่ะ พี่น้องจ๋า ต้มน้ำปลาร้าก่อน หอมหอมพี่น้อง หอมน้ำปลาร้าจังเลย ค่ะ ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำปลาร้าเราละลายให้หมดก่อนค่ะพี่น้องจ๋า แล้วค่อย เอาไปกรองค่ะพี่น้อง เอาก้างออกค่ะ นี่ได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปตำต่อค่ะ นี่ค่ะ เอาเนื้อปลาทูที่เราแกะไว้ใส่ลงไปในพริกที่เราเตรียมไว้ค่ะตำไว้แล้วค่ะเนี่ย แล้วก็
มันสะท้อน
ใส่น้ำปลาร้าลงไป
ใส่อะไรลงไปน้ำปลาร้าเหรอโอ้โห
ฝีมือสามียายไหมทำค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง
อืม
น่ากินมากๆเลย คนให้เข้ากันก่อนค่ะ วันนี้คลิปอาจจะยาวไปนิดหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า จะมาอยากจะมีคลิปยาวบ้าง สั้นบ้างสลับสับเปลี่ยนไปค่ะพี่น้อง ดูละเอียดนิดหนึ่งค่ะวันนี้ค่ะ อืม หอมน้ำปลาร้ามากๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ใส่ลงไปในหม้อ ใส่ผสมกับหน่อไม้ค่ะ เอาออกจากครกลงไปในหม้อค่ะ เพื่อเราจะไปคนผสมกับหน่อไม้ เห็นไหมคะ ใส่หน่อไม้ลงไปเยอะๆค่ะพี่น้องเห็นไหม นี่ค่ะ แล้วคนผสมกันค่ะ เครื่องปรุงก็จะใส่แค่ผงนัวแล้วก็ผงปรุงรสค่ะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ไม่ต้องไปปรุงอะไรแล้วค่ะ เพราะว่าน้ำปลาร้าเราก็อร่อยอยู่แล้วค่ะพี่น้องจ๋า ผสมให้เข้ากันแล้วเราก็จะนำไปตั้งไฟค่ะ
ผสมให้เข้ากันค่ะ ตักให้ดูค่ะ นี่ นี่ กินกับไข่เจียวค่ะ อื้อหือ แซ่บ หมูทอด ไข่จง ไข่เจียว โอ้ย แซ่บค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ น้ำพริกปลาร้าใส่หน่อไม้ค่ะ
ยิ่งกินกับไข่เจียวนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้องจ๋า บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆค่ะ ความอร่อยยกให้เขาเลยค่ะ เข้ากันอ้อมล้อมเลยพี่น้องค่ะ ได้ผักสดๆ ได้บักแข้งบักเขือ ได้ บักแตง ต่างๆนะคะ โอ้ยผักต่างๆของบ้านเฮาเนี่ยค่ะพี่น้อง อยู่ในไร่ในสวนเนี่ย เข้ากันอ้อมล้อมล่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่า มันแซ่บหลาย น่าทานมากๆเลยใช่ไหมเพื่อนๆคะ อันนี้ อันนี้เราไปตั้งไฟ รอให้มันเดือดกันค่ะ รอให้มันร้อนกันค่ะพี่น้อง ไปกินกับอะไรก็แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ อ่า ทอดปลา ทอดกบ ทอดเขียดมากินคู่นี้ก็แซ่บค่ะพี่น้อง แล้วเราจะเตรียมเอาไปตั้งไฟกันค่ะ เข้มข้นจริงๆค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บบอกเลยว่าแซ่บมากๆค่ะ ต้อง
นี่พี่น้องมา มากินน้ำกันน้ำพริกปลาร้าใส่หน่อไม้ ใช้ปลาทูทำค่ะ
นี่นำมาไปตั้งไฟก่อนพี่น้อง เข้มข้นน่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บมากค่ะ แซ่บจริงๆ เราจะไปนำไปกินกับไก่ทอด ปลาทอด หมูทอด อะไรก็ได้ค่ะ กบเขียดทอดก็แซ่บค่ะพี่น้องจ๋า น้ำพริก หรือว่าปลาร้าหน่อไม้ใส่ปลาทูค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง ใครอยากกินก็ลองทำนะคะ ทำไม่ยากค่ะ แต่ปลาร้าต้องอร่อยค่ะ เพราะว่ามันเน้นที่ปลาร้าค่ะ หอมๆค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ปล่อยให้เขาเดือดกันค่ะ เดือดปุดๆๆอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า ให้เข้ากันก่อนค่ะ ตั้งไฟไว้ค่ะ ยายไหมก็ขอบคุณทุกๆแรงใจค่ะ ที่เข้ามารับชมยายไหม ยายไหมขอบคุณทุกๆคนค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ติดตามให้กำลังใจยายไหมค่ะ ยายไหมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กับยายไหมน้ำเลยค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณที่ให้แรงใจยายไหมหลายๆเด้อค่ะ เมนูวันนี้สามียายไหมเป็นคนทำปลาร้าปลาทูใส่หน่อไม้ค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บๆค่ะ เป็นเมนูอีสานบ้านเฮาเลยค่ะ เมนูนี้ สามียายไหมเขาก็ทำอร่อยอีกคนหนึ่งล่ะค่ะ เมนูนี้ค่ะ กินกับไข่จงไข่เจียว กินกับของทอดไก่ทอดหมูทอด ปลาทอดแซ่บทั้งนั้นค่ะ แล้วก็เก็บพริกในสวนมาค่ะ โอ้โห เข้ากันอ่อมล้อมพี่น้อง บอกเลยว่า บอกได้คำเดียวว่าแซ่บอีหลีค่ะ ยายไหมก็ขอให้พี่น้อง อ่า บ้านเฮาอยู่ดีมีแฮงสู้ปู่สุคนนะคะเด้อพี่น้องจ๋าและพี่น้องทุกๆคนทั่วโลกค่ะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกปู่สุคน ขอให้ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการค่ะ มื้อนี้ยายไหมก็สิขอตัวไปก่อนเด้อค่ะเด้อไปกินข้าวกับน้ำพริกปลาร้าหรือว่าปลาร้าใส่ปลาทูหน่อไม้แซ่บๆค่ะมื้อนี้ค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ ไปแซ่บๆค่ะพี่น้อง